สวัสดีครับผมเราอยู่กับเกม Raft กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาฆ่าฉลามกันไปกัน
สวัสดีคุณผู้ดูทุกท่าน
คุณผู้ชมครับ
อ้าว ไปยัง
ไปละ
ไปเหรอ
ไปเลยไม่มีอะไรให้เสียละ
เอาเอายัง โยนหมดดิอาหารไอ้ที่เอาให้หมด
เอ้ย
กูว่าจะตายเพราะฉลามก่อนไหม
มาดิ รู้จักเปล่าปานขบวนท่าที่สาม ฮาชิโนะคาคิวชิโนะคาตะ
เมื่อกี้มึงพูดอะไรนะกูขออีกทีหนึ่งให้เหมือนเดิม
ชิโนะคาคิวชิโนะคาตะเฮ้ เวลา
เอ้ย
ชองชงเชยชวิง
ฉลามตายละ กูว่าจะตายแล้วเหมือนกัน
นี่เกิดขึ้นจริงเหรอเนี่ย
อ๋อ
รู้สึกเหมือนชันเหรอวะ ใส่คลิป
คีบ
ขี้เคี้ยอะไรเขาเรียกว่า ตีนกบ
เออตินกบ
เฮ้ยใช่ป่าวะ
ไม่รู้อะ
ใช่ปะใช่ตรงนี้ปะ
ใส่คีบ
อะไรนะ
เอ้ยไม่ใช่
ไอ้ไอ้ที่ใส่เท้าเวลาว่ายน้ำอะใช่ป่ะตีนกบป่ะ
ฟลิปเปอร์อะกูรู้
ฟินเขาเรียกฟินปะ
สลิป
ฟลิป
เขาเรียก
ไม่รู้รู้ภาษาไทยเว้ย
เจเลโป
เออแต่ละคน
เขาเรียกเขาเรียกฟินไม่ใช่เหรอ
ก็ภาษาอังกฤษน่าจะใช่
ฟินฟินแอนด์สติล
ที่ใส่ตีนอะที่มันยาวๆอะ
อุ้ย โอ้ yeah baby girl
ก็ที่ถ้าภาษาไทยบ้านๆเขาก็น่าจะเรียกว่าตีนกบอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะลองแข่งนี้ลองแข่งนี้แข่งได้ปะแข่งได้ปะ
เออ
เอาไปชนเสาชนเสาชนเสา
แต่ถ้าแบบ
เฮ้ย
international เขาอาจจะเรียกว่าฟิน ฟิน
เออชนเสาชนเสาชนเสาชนดิ
อ๋อไม่เว้ยมันมันให้เอามาใส่ตรงนี้อ่ะ
swim
มันให้เอา
อ๋อต้องเอาต้องต้องไอ้ไอ้ถังมาใส่ไอ้ในเสา
swimming fin
เออใช่ปะเออ
เออมันบอกอยู่ว่า require
เออใช่ใช่ใช่นี่ไงใส่แล้ว
ในต่อแต่เสร็จแล้วไงต่อ
แล้วเอ้าไอ้เหี้ยกูตายไอ้สัตว์กูลืมดู
swimming fin
โอ้
เอ้า
กูลืมดูอากาศ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตายเลยเหรอ
เออ กูลืมดูอากาศไอ้เหี้ย
เออเฮ้ยลืมดูอากาศไอ้เหี้ย
ฮะตายหมดเลยเหรอ
ยังยังไม่ตายยังไม่ตาย
กู
ไม่รู้เหมือนเหมือนเหมือนไม่รู้
กูรออยู่ ช่วยกูด้วย
เย้
Help
ให้มันมันใส่ด้วยกันวะให้มันชนกูให้มันชนกู
แป๊บนึงกูต้องพารีบไปส่งบนอ่ะไอ้สัส
ชนเสา ชนดิชนดิไอ้เหี้ยชน เฮ้ยได้แล้วเรียบร้อยหายแล้วเสาหนึ่งเป็นรูเลย
โอเค
ดูเลย
เดี๋ยวกูพาไอ้เคียนี่ไปส่งกันไอ้สัตว์
เออ
เราจะติดเธอไว้ก่อน
หายแล้วรูหนึ่ง
ติดแบบไม่ได้นอนทั้งคืนอยู่ละมอ
ถ้าตายสองคนจะเป็นยังไงวะ
เออ ที่ไหนวะ กูว่ากลับมาถึงไม่ตายก่อน เอาฉลามหาย อ่ะ อ๋อมันมีรูแล้วอ่ะพอมีรูปุ๊บมันก็ไม่ขึ้นไปข้างบนอ่ะ
เฮ้ย ต้องรอมันมั้งมันโต้นค่อยมา
อ๋อชี้มีสองชั้น
ฮะ
มีสองชั้น ก็คือฉลามอ่ะ มันพังเสาใช่ปะพอพังเสาปุ๊บก็เสาเป็นรู แล้วชั้นบนก็เปิดแล้วทีเนี้ยมึงต้องขึ้นชั้นบนเพื่อเพื่อเพื่อไปสู้ต่อ
เออ ไปอีดอกเหี้ย
เอาละครับผมเราก็ตื่นกันมาสวัสดีครับเราก็ตื่นกันมาเรียบร้อยแล้วครับผม กับการช่วยเหลือของเหล่าสมาฮาเฮนะครับ
อากาศอากาศอากาศ
ไป ลุยกันเถิดสหาย วู้ฮู้ ชิลจัดเลยนะครับท่าน เอากูไปไหนแล้ววะ
มันกำลังลงไป
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคน เอ้ย ไปเฉลมมา อย่าลืมดูฟองอากาศด้วยนะ
ฉลาม อืมบอกบอกกูเหรอ
อุ้ยอุ้ยเหี้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยไอ้คนไอ้คน
ฮะ อะไร
ไอ้เหี้ยกูตายกูตาย ไอ้กูกูมึงอยู่กับกูไว้มึงอยู่กับกูไว้เออมึงมึงล่อมึงล่อเออไอ้กูกูตาย
โอ้ยอลี่เอ้ย
เหี้ย
เลยตายวะ
กูตายกูโดนปลาฉลามกัส
กูจะตายเหมือนกันเนี่ยครับ
ทำไมชนเสาแล้วมันไม่พังหรือว่ามันมันไม่ไม่ชนแล้ว หรืออะไร อ๋อได้
โอ้ตายไอ้แชมป์
อ้าว
ตายคู่เลยโอลี่แม่งไอ้เหี้ยเอ้ย
อ้าวทำไมตาย
ไม่คือ
เหี้ยของมึงวะ
ตายคู่เหรอ
เอออยู่ตรงทางขึ้นเรือ
โอเค
ไอ้เหี้ยได้แชมป์ได้อีกคน โลกแดง
ไม่ตายกูกูกูขั้นนี้
เฮ้ย
กูนี่แหละกูกูกูไปชั้นสามแล้ว แบบเดี๋ยวกูช่วยก่อน แล้วก็
ทั้งคืนที่น้ำมน
ฮะฮัลโหล
อยู่ทางขึ้นเรือขึ้นมาก็จะรออยู่สองศพ
แล้วมึงตายเพราะอะไร
ฉลาม
อ๋อ ไอ้ที่เหมียว กูรอนี่อยู่แล้วซับซับนาติก้าออก แล้วเล่นกันสามคน multiplayer
เอ้ย
บอกเลย มัน
สับมันติกเลยเลยเลย
เนี่ยกูเห็นศพสองศพ กูยกไว้ไว้ทีละคนอ่ะ เออได้ได้ทีละคนเลย เอ้า นี่
เอาละครับทุกคนเราก็ตื่นกันมาที่เรียบร้อยนะครับ <laughs> แต่การช่วยของแชมป์คุงซ่าทีวีนะครับผม
เลือดไฟเลือดไฟของ
แชมป์คือวีรบุรุษของโลกใบนี้
เลิกกูได้ กูต้องเอาไปกดเกิดว่าให้ของหาย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูก็กลับ
ก็ก็ของหายหมดเลย
เหรอ
<laughs> เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยขึ้นมาอีกที
I love your body design I'm waiting for you I'm waiting for you
เดี๋ยวให้กูให้ไอโอกายกายกูสู้แล้วกันบอกเลยโคตรยากไม่ยากหรอก ใช่ไหม
<laughs> ชิว ของกระจอกกระจอก
จบละ
เมกาโลดอน เรากำลังสู้กับเมกาโลดอนนะ
พร้อมยัง
เรือมันยังไม่ดีเลยเฮีย
ไปเลย กลัว
ไปเลยก็เป็นแบบมึงเมื่อกี้ไอ้เฮีย
เชี่ยคอมกูแม่งเก้าสิบเจ็ดองศาเซลเซียสฟาเรนไฮต์
นั่นดิอ่ะ โอ้ยโน้ตบุ๊กกูร้อยหนึ่งกูยังไม่พูดเลย โน้ตบุ๊กกูร้อยหนึ่งนี่แบบเย็นเฉียบอะ
นี่โคตรร้อนเลย เปิดแอร์ดีกว่า คอมร้อน คอมร้อน กูไม่ได้ร้อนหรอกเนาะ คอมร้อน
อืม ละ
โอ้
กูขอบแล้ว
เฮียคอมเป็นเก้าสิบเจ็ดองศาบ้อง พังเลยอ่ะ ไอ้
มึงใช้อะไรระบายความร้อนวะเปล่าวะ
ยา
ฆ่ามันก่อนดิไอ้เหี้ยจะได้ลงง่าย
เออ เอาแม่งเลยแม่งทำแบบนี้ได้ยังไงวะ มาแล้ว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 
ลงเลยเหรอ
มาแล้ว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 
เอายังโหดเกินไอ้เหี้ยไล่ฉลาม
เฮ้ยเฮ้ย
ๆตายปะ
เออ ตะ เออ แม่งป๊อตว่ะ
โหดเกินไอ้เหี้ยไล่ฉลามเลยเหรอ
เฮ้ย
ล่าแม่งอ่ะเอาหมด
กูตัวกูรอเลือดเต็มเลย
ง่ายเลยค้างสอง
ไหวเว้ย
จะตายแล้วไอ้สัตว์
มีนี่ถังออกซิเจน โอ้โห เอ้ย empty bottle ทำไงวะ
ใช้พลาสติก
ไปใช้วันวัน หมดแล้วไอ้เหี้ยไป ไป
ปิ้งหมด
ช่วยหน่อย
อ๋อ
เฮ้ยปลาฉลามใกล้ตายละ มาเดมาเดมาเด
เฮ้ย
โอ้ยไปไม่ถึง
เชี่ยอีกนัดเดียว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 
มีมีธนูไหม
อ้า
ตายแล้วตายแล้ว
Let's go
เอาเนื้อเอาเนื้อหมด นี่อะไร
กูกูเนี่ยจะตายละกูเนี่ยจะตาย ละ
Request raw food
ได้ละได้ละ
ไปเลยไปเลยช่างช่างแม่งช่างแม่ง ลง จะได้เร็ว
ลุย บางละจันบางละจันบางละ เฮ้ย ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง
เหนื่อยวะ
ไปเลย
อืมตีนเปล่าเหรอ บวกเลย
แล้ว
มึงเห็นเข้าไปมึงเห็นรูข้างบนอะบนเพดานปะ
เออ
เออมันมีอีกชั้นหนึ่งมันมีอีกรูหนึ่งชั้นกูไม่รู้ว่ามีกี่ชั้น
อ๋อคือเราต้องให้ไอ้นี่ปะให้ฉลามมาชน
เฮ้ย
เอาเนี่ย
ชนแล้วมันจะแล้วมันจะมีรูเงี้ย
เออ
ไม่รู้ปะ
อันนี้ก็น่าจะวางได้อีกนะ ไม่ได้หรอ
กูดีปะ
เฮ้ยเฮียลืมดูอากาศอีกแล้ว
มีอีกชั้นหนึ่ง
โอ้ยเป็นไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ เชี่ยเกือบเอ้าฉลามตายแล้วเหรอ
ยังมีชั้นหนึ่งเห็นรูข้างบนปะ
ยัง
อ๋อ
แล้วแล้วโอ้ยไหนวะ
กูมาละ
ขึ้นมาละ เนี่ยฉลามอยู่นี่ไอ้เหี้ย
ชั้นนี้ปะเราสู้ชั้นนี้ปะ หรือว่าชั้นอีกชั้นหนึ่ง
ชั้น
ชั้นนี้เหรอ โอ้ my god
โอ้เหี้ยจะตาย
เป็นเหล็ก
ตายปะ
เนี่ย
ตายเหรอ
ต้องชนนานเหรออะไรวะ
แป๊บนึง ขอลงจะตาย
ตาย
เออไม่ไม่
อุ้ย
เฮ้ย
จะจะยังไม่ตาย
เชี่ยมันอยู่ไหนวะอ๋อ
ให้มันชนเสาเหมือนเดิม
ไหนเสาวะ
นี่ยังเห็นเสาไปตรงกลางไปเลย
อ๋อ เฮ้ยมันชนไปแล้วรอบนึงน่าจะมึนละ
สักสิบรอบ
อุ้ยโดนใครวะไม่โดนไม่โดน เฮ้ยมันเล็งกูเอ้ยมันเล็ง
เนี่ย
มันเล็งมึงอะ
กูชิว กูมีเกาะ
กูเอากล่องมา เฮ้ยมันหายไปแล้วอะหายไปแล้วหายไปแล้ว
เออ
โหสามเอ
นอกข้างนอกข้างนอกข้างนอก
แน่เลยว่ะ สาม เอ แน่เลยเฮ้ยเฮียไม่ใช่ นี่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  ไอ้เฮีย
รอให้มันชนเสา
เฮ้ยชน ชนไม่โดนไอ้สัตว์อะไรของมันวะ
ไอ้เฮียมันเอ๋อปะวะแม่ง อุ้ยอุ้ย
คือตอนแรกอ่ะมันมันจะเล็งก่อนพอเล็งปุ๊บอ่ะ มึงก็เดินไปหลังเสา
สามเอ
เพราะถ้าเกิดมึงอยู่หลังเสาอ่ะมันจะไม่เล็งมึง
โอเค สามสี่ปะวะ จริงด้วย เล็งใครวะ เล็งไอ้กู๊ดเล็งไอ้กู๊ดเล็งไอ้กู๊ด
เอ้าไอ้เหี้ยว่ายไม่ทันอ่ะกูว่ายช้า
คนไปชนเสาเลย
เชี่ย
มึงก็ไปหลบฟรีฟรีหลังเสาเลย
เล็ง โอ้ my god
โอ้ยพันดิน้ำมืดว่ะน้ำมืดว่ะ น้ำมืดว่ะน้ำมืดว่ะ
<laughs>
น้ำมืดว่ะน้ำมืดว่ะ
เชี่ยอะไรไปแล้ว
เนี่ยตายเลยตายเลย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันเล็งกูมันเล็งกูโอ้
เล็งโอลี่
โอ้ กระเด็นเลย
พอมันหายอะพอมันหายเติมอากาศ เติมอากาศเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปตรงกลาง
โอเค อยู่ไหนวะ ไหนวะ
เติมโอกาสเติมโอกาส มาอยู่มาอยู่อยู่ใต้เสา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เล็งอีกช้ำเล็งอีกช้ำ
ว่า นี่ไง
ไม่โดน
นี่นี่เล่นรอบเสานี่ นี่เร็วเล่นปุ๊บ
เล็งใครวะ
เล็งเล็งแชมป์เออโดนชนชนมึนมึนมึนเยี่ยมึนแล้วมึนมึน
ว่าเติมเสา เติมปุ๊บเติมเสาเติมโอกาสเติมโอกาสเติมโอกาสเฮ้ยไม่ไม่ไม่โดน
เชี่ยมันเล็งกูมันเล็งกูมันเล็งกูทันปะวะเอ้ย หายไปยัง
ไปแล้วไม่ออก
ยังวะ เล็งใครไม่รู้เล็งมึงว่าแชมป์
เล็งใครเล็งใครเล็งใคร ยังเลยยังมันยังไม่หมดเลย
เล็งกู
มา
เอ้ยโดนโดนโดนมึน
เอ้ยเอ้ยโดน
มึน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 
เฮ้ยหรือหรือ หรือ
ให้อีกสองคน
หรือว่าต้องชนชนข้างบนไว้เนี่ยข้างบนข้างบนเท่านั้น เพราะข้างล่างเป็นเหล็ก
เฮ้ยเหี้ย
เหล็กมันน่าจะแรงวะน่าจะแบบมึนอะ
เออ
ปะ
<laughs> ไม่หรอ
มันใช่เหล็กเหรอวะมันไม่ขยับมันไม่เป็นไม่เป็นเหี้ยอะไรเลย
เอ้ยนี่ไงนี่ไงมันเล็งมันเล็งมาดิมาดิเอ้ยนี่ไง
อืม
เออได้
แตกแตก
เออ
ได้แล้ว
แตกแตก
ข้างบน ไอ้ที่ ช่วยรอบนึงช่วยรอบนึงให้มันช่วยรอบนึงเติมกลางเติมกลางเติมกลางเลย
เฮ้ย
เหี้ยกูว่าอย่างช้าไอ้สัตว์ ทำเหี้ยไม่ได้เลย
มันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เล็งกู โอ้ ไอ้เหี้ย
หนีไปไหนไปฉลามโง่
ไปแล้ว
กูทิ้งละ เกาะป้องกันนะ เฮ้ยมันเล็งกูมันเล็งกูมันเล็งกูเอ้ยไม่ใช่มันเล็งมึง
มาแล้วมาแล้ว
ใครวะ
ไม่โดนไม่โดน กูเล็งกู
มันเล็งกูยังวะ เฮ้ยมันเล็งกูยังเอ้ยเอ้ยมันเล็งใครวะเล็งกูดไม่เล็งเออ
กูนี่แหละ โอ้ยเหี้ยเฮ้ย
นอกแล้ว
กินน้ำในทะเลก่อนยังชิวจัด ชิบหาย ปลาเงือกกูแตก
อยู่ไหนวะ เติมกลางเติมกลางโอ้โห
มาแล้ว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 เล็งใครวะ อดิชนอื
เออ
อ
เออ
อีกประมาณสองสามรอบ
เติมโอกาสเติมโอกาสไปแล้วเติมโอกาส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 
แล้วก็
เดี๋ยวตัดเสร็จไปเติมโอกาส
เอ้ยมาทางนู้นเนี่ย ขวาขวาเราดิเนี่ยจริงด้วยไอ้แชมป์ไอ้แชมป์ตามมึง เฮ้ยไม่โดนโอ้โหโดนโด
โอ้ย
<laughs> โอ้โหเหี้ยโคตรไกลไอ้เหี้ย
นโดน โดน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 
โคตรไกลอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้โดนเสานะ
โหยเต็มแล้วโอ้ย น่าเกือบมืดอ่ะ มาอีกมาอีกมาอีก
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เชี่ยมันเล็งไอ้กูด
เฮ้ยโอลี่ชิบหายโอ้ โอ้ยจุกเว้ย
มันน่าจะเล็งกูละมันน่าจะเล็งกูละเล็งยัง
มึงว่าเร็วว่าว่าว่าเร็วเร็วไม่ได้หรอวะไอ้ว่าโคตรช้าเลย
กูรอเลย
เออกูเนี่ยไว้โคตรช้าเลย
เดี๋ยวกูรอเลยเดี๋ยวกู
หรือต้องถือต้องถือไอ้กล่องนั้นมันจะช่วยกันปะ
ไปมาแล้วมาแล้วไอ้มันเล็งไอ้กูด
ไอ้ ไอ้เนี่ย
ทางไหนอะ โอ้ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยจะตาย
ไม่รู้ถือละ ถือก็ไม่ถือมีมีค่าเท่ากันไหมเนี่ย ว่าว่าเหมือนกัน
เอ้ยเดี๋ยวมากูลงไปข้างล่างก่อน
เรื่องใครเรื่องข้างล่างใครอยู่ข้างล่าง
โอ้เชี่ยกูคว้าทัน
กู
มันโดน damage ป่ะตอนถือ
โดนแต่น่าจะน้อย
โดน
น้อยกว่าไม่ถือ
อืม
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมันมาอีกแล้วไอ้เหี้ยดีโอไปก่อน bro เฮ้ยมันเอาจริงแล้วเว้ย
ต้องใส่แล้วอ่ะ
มันเอาจริงแล้วเว้ยมันเอาจริงแล้วเอ้ยอยู่ตรงกลางเลยอยู่ตรงกลางเลยมันน่าจะมาแล้ว เชี่ยโผล่ไหนวะ
มันแรงเลยแหละ
เฮ้ยนี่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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมันเล็งกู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 
เออ
เออสวยระเบิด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 
ได้แล้วปะได้แล้วปะ
เออใช่ใช่ใช่เอาเอามาเลยเอามาใส่เลยเอามาใส่เลย
วางวางวางใส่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 
ใส่ละ
เติมอากาศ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 
เออ
ลำบาก
มาแล้วมาแล้วมันเล็งใครวะเล็งไอ้กู
ไอ้กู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  โอ้ย
เติมใกล้กัน
<laughs> มันใส่ได้กี่อันวะ
อันเดียวเลย
อันเดียว
เดี๋ยวเอามาไว้ตรงนี้ใกล้ๆก่อน
เด้งมืออ่ะเอาไปใครวะที่เติมอยู่อ่ะ
อ้าวเชี่ย
ไอ้เหี้ยอากาศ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 
เฮ้ยชิบหายโดนโดนสามเนี่ย ไปแล้ว
อยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยมาแล้ว
ข้างหลัง
หลัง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 
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โอ้โหเหี้ยหน้าแดงแล้วเนี่ยโอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูไม่เติมอากาศนะเดี๋ยวกูรอให้แม่งมาหากูเลยเดี๋ยวดูดิ นี่กินปลายั่วแม่ง
อยู่ไหนอะ โอ้ยหน้ามืดแล้ววะ
เฮ้ยเชี่ยกูจะแตกกูจะแตกกูจะแตก
กูเห็นภาพปู่ย่าตายายไหม
เฮ้ยอยู่กูอยู่กู โอ้ไอ้เหี้ย
เชี่ย
แต่ละ
เฮ้ยมันอยู่ตรงกู
อะไรนะ
ไปไหนแล้ววะ ไปไหนเฮ้ยเฮ้ยนี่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 มันเล็งใครวะ มันเล็งไอ้กูด
โอ้ยเหี้ยจะตายว่ะเพื่อน ลงก่อน
เออลงเลย
ว่าช้าเกินกูทำเหี้ยอะไรไม่ได้
ไปตรงกลางละ มายังวะ มายังวะ มายังวะมาแล้ววะมาแล้ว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 นี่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 เอ
นี่ มาอยู่นี่นี่มามานี่ เออ
อแตกแตกแตกไอ้เหี้ยแตกแตกงงงงมึนตายแล้วเว้ยตายแล้วเว้ย
ตาย ตายนะ แล้วได้เนื้อปะเห็นได้เนื้อ
เชี่ยเมกาโลดอน
เนื้อ เดี๋ยวกูขึ้นละ
มีเนื้อด้วยเหรอ
เออโอ้โหไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เนื้อแม่งยี่สิบห้าอันอะ
โอ้โห
เยอะ
เนื้อแม่งยี่สิบห้าอันอะไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยลำบาก แล้วไงต่อเนี่ย
ไหนอะ ไอ้เหี้ยเนื้อแม่งโคตรเยอะเลยอะ
เนี่ยบันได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  ได้ด้วยบันไดด้วย
เออ มา
ลำบากว่ะ แล้วใครมันถืออะไรวะไอ้กูมันถืออะไรวะ
เนี่ยกุญแจ
มันถือบัว
โอ้โหกว่าจะได้
ถือบัวทำไมวะ เรื่องอะไรตาราง
ขอดูของกันผมมีของเอง
ตาราง
เออ
เปิดปะ
อันนี้คืออะไรวะ วินเทอร์ไบน์
ตรงนี้ขึ้นตรงนี้
เฮ้ยพลังงานลมเหรอ
เออ
ชาร์จแบตจากพลังงานลม
อ๋อ ขึ้นมาตรงท่อ ในรูท่อ
โอ้ยแสบตา เออ ไปเว้ย
วู้ฮู
ไอ้ไอ้พวกห้นู
ฮะ
ขึ้นไปกูเจอฉลามลอยนี่กูว่า
ขวาละขวาลายซ้ายดี
ไอ้เหี้ยต้องบอกเหี้ยนะ
เฮ้ยเอาไงดีวะ
เดี๋ยวต้องไปเดี๋ยวตามหมด ไปเลย เหี้ย
เฮ้ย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 
เติมอากาศ
Oh my god
ไม่เติมอากาศเหรอ
Oh my Oh my god oh
แล้วกูหยุดอ่ะหยุดหยุด
เฮ้ยนี่ไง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 
<laughs>
เฮ้ยนี่ไงประตูเปิด
เอ๊
Yeah.
มีคนไฟฟ้าแล้วขึ้นไปที่เคนเหมือนเดิม
เลส โอ้ เอากูออกไปจากเกาะนี้ที ไหวแล้ว
เฮียโคตรยากอะเนี่ย
เออ โหยเกาะนี้กูได้สามคลิปเลยอ่ะเฮีย
<laughs> อ้าว
เคน
ถึงถึงน้ำแล้วนี่หว่าเคนอยู่ฝั่งนี้เฮียไปไปผิดฝั่งวะ
เติมอากาศเติมอากาศ
โอ้ยโอ้ย ยี่
เนี่ยเดี๋ยวกูไปรอบนเคนเลย จะบอกว่าได้ พอพอทุบลงมาแล้วต้องไปใต้ตึกนู้นต่ออะไอ้เหี้ย
ว่าน่าจะใช่นะ
โอ้ใช่
โอ้ my god กูน่าจะไม่ได้พักอะไรเหี้ย
ฮึบ ไปไงวะ
ไปทางเดิม
I love I love her I love I love
เฮ้ย
I love I love I love My chest is hurting
มาเลย ให้เอาลีกดก่อน
ไหน
เอ้ยโอ้มันขึ้นไวจังวะ
กูไม่กดชิป
ไหน
ไปเพื่อน
เอาแล้วหุ้ย กด use วะ หุ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
แล้วไง
รู้อี
หุ้ย
โอ้ย
เชี่ย
ไป ลงไหม
ไปดิ
ต้องไปไปไงอะ
<coughs> สิบลายสิบลาย
อ้าว ชิปไร
กูไม่มีอะ
อ้าวชิบหาย
<laughs> ว่ายน้ำโดดลงมาในน้ำเลยมันไม่เจ็บ
ไอ้เหี้ย ฮะ
แบบ
ไม่ไม่แต่ว่ามันขึ้นมันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้เลย
มัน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 ขึ้นได้เหรอมันขึ้นไม่ได้นี่
อ๋อเหรอ
น่ะไอ้มึงต้องกลับไปคา zipline แล้วก็ขึ้นไปใหม่
โว้โอ
ขึ้นได้อยู่อยู่โอ้โอ้โห
เอาดิเราเนี่ย
ได้ขึ้นมา
อ้าวโอเค
เร็วละ
มา Infinity Castle
กี่วะเยี่ยมชี
อืม
มีพลาสติกสครับ
โอ้โหโอ้โอ้อ่ะอ่ะ
สติก
My chest is hurting. My favorite fall out and is fall. I love
เดี๋ยว
yeah
เออ
yeah
กำลังไป
จัดไป Just fine อุ้ย
Advanced Battery
อืมอุ้ยเดี๋ยวอันนี้เราต้องเอาไปวาง แบบเฟี้ยวๆ
อืม
Was fading again and again. I love I love อืมเราน่าจะสร้างอันนี้ได้นะนี่เอ้ย มีที่อาบน้ำด้วยว่ะ Wooden bathtub หืม
โอ้ย
ไทเทเนียมเราจะหาจากไหนได้วะ
ต้องไอซีรีส์ต้องใส่ในในชุดปะ
ใช่ใช่ ใส่ในชุด
ก็ทีโอเคเอามาละไปต่อมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ <coughs> ไอ้กูน่าจะอยู่ข้างบน กูล่วงลงมาข้างล่าง
ไอ้กูเดี๋ยววะ
มึงเห็นกูปะข้างล่าง
ไอ้กูหายเปลี่ยนเออกูเปลี่ยนมึงแต่กูไม่เห็นกู
ไปอ่ะ
กูลงละ
โอเคไป
เห็นวะอ๋อ
ไปเลย
สำรวจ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  ไม่มีอะไร
ไอ้เลย
โล่ง
โล่งโจ้ง
เอาเอาเฮ้ย
เนี่ยนี่
มีตู้เย็น เปิดโน้ต
ได้กล่องใหม่ละ
สวยนี่
เฮ้ยประตูเปิดได้ปะ
สำรวจกัน ลองก่อน
มีอะไร
ไปไงอ่ะ
ท่อมีท่อ เดินไปเดินไป
มุดท่ออีกแล้วอีดอก
มีเหล็ก ลงด้านล่างสุดเลยว่า ตู้มีประตู
ไง
น่าจะไม่มีแล้วล่ะ เออ อ๋อไอ้เหี้ยที่ที่มันให้มาบักก็คือตรงนี้นี่
แล้วแล้วแล้วตรงนี้มีอะไร อ๋อมีได้โน้ตมา
เออได้โน้ตก็เกาะมาไง
ได้โน้ตมา โอเค
เหี้ย โคตรนาน เกาะนี้
โอ้โหชิลจัดเลย นี่ ได้สิ่งที่เจ๋งที่สุดในโลกมา
เอ้ย เอ้ยฉลามจ้องจ้องเราอยู่
มาเด็ กูมีมาเชเต้เลยนะเว้ย
เออ
นี่เราเปลี่ยนฉลามกิ๊กก้อย พอกันทีกับฉลามกิ๊กก้อยเราจะใช้อันนี้ โอ้ shit what the fuck โอ้ ฮะ
Advanced Battery
<laughs> โอ้ my god
มีสบายเฮ้ยพลังงานพลังงานพลังพลังงานลม
ทำอะไรได้วะ
ใช้แบบปะแบบใช้แบบเป็นลม
เออใช่ใช่ใช่ น่าจะใช่ อ๋อถ้า charger คือเป็น fuel ไฟอันนี้ใช้พลังงานลมเออดี ไม่ไทเทเนียมหายังไงก่อนไอ้เหี้ย ไปต่อ
Use อ่า
หกเจ็ด สามเก้า
use to power energy อ๋อรอเออ
what
นานขึ้น ไทเทเนียม
โอ้โห
เอลเอลมึงมึงกดมึงกดกด save กด save กัน
เออกด
save
save เนี่ย
save ละ
โอ้โหยอะไรวะเนี่ย
เหี้ยอะไรเนี่ยแม่เจ้าโคตรเท่อะ
My is hurting
เหี้ย
มึงเอาไปโชว์ฉากตรงล่างให้แม่ง
เออ
ว่ายรอบ
แบบเอ้กิ๊กกอยแม่งมาดู
ๆดู
รุ่นพี่
เออ อันเนี้ยพ่อมึงอะพ่อมึงอยู่ข้างบนนะ
เออ
ใช่ปะ
รออะไรอ่ะ
เออเนี่ย